ใส่บาตรอยู่ด้านปูจ้ะ ระหว่างทาง ผู้คนก็หลายจ้ะ ตอนนี้ตอนเช้าผู้คนก็ยังไม่มาเยอะเท่าไหร่ ได้แล้ว <laughs> จะเข้าไปใส่บาตรอยู่ด้านในจ้ะ โอ้ที่ใส่บาตรก็เยอะแยะกัน
กำลังใส่บาตรนะ
โอ้ยค่อยก็กลัวไม่มี <laughs>
มีค่ะมีเยอะมาก บาทมีหกใบนะคะคุณพี่คุณพี่รับครบหรือยังของน้องชุดสามสิบบาทค่ะ
รับมา มีหกใบ
ไม่ค่ะบาทมีหกใบรับกับน้องเพิ่มไหมจ๊ะของน้องจะเป็นน้ำนมขนมครบชุดเลยค่ะคุณพี่
โอเค หกใบก็เพิ่ม
จะจะเพิ่มอีกสามเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ คุณพี่ได้ดอกไม้ใส่บาตรแล้วเนาะดอกบัวสวยๆได้แล้ว
อืม อืม หนึ่งร้อยใช่ไหม
หนึ่งร้อยใช่ค่ะ คุณพี่เก็บก่อนนะคะถ่ายน้องหน่อย
อ่า <laughs>
<laughs> ชุดใส่บาตรนะคะ
ใช่ เอาถ่ายให้ค่อยด้วย
จ้า
จ้า
ชุดใส่บาตรค่ะทำบุญกับหลวงปู่นะคะ สวยๆจ้า ค่ะ
จ้า
กล้องสวยมากเลย กล้องสดกล้องสวยมาก
พระเอกซื้อมาจากเมืองนอก
ลาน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  โอ้เลิศค่ะ
<laughs>
สาธุนะคะ
จ้า
เติมน้ำแล้วมั้งค่ะน้ำ
โอ้ยสวยมากมาก
พวงมาลัยเพิ่มไหมคะของควร
พอแล้วจ้ะเดี๋ยววันหลัง <laughs> โอ้ยคิดว่าไม่มีเนาะก็ไปหาเลาะดูด้วยด้านโน้น
ข้าวต้มเพิ่มบ่จ้า
จ้ะ จ้า <laughs> ใส่บาตรด้านในจ้ะ อันนี้ตอนเช้าก็ยังไม่มีผู้คนมาเท่าไหร่นะคะ ตอนเช้าเช้า คนบ้านเต็มจ้ะอีกสักพักจ้ะ ตอนนี้จะไปรอใส่บาตรอยู่ด้านในนะคะ เป็นยังไงจ้ะพญานาค สวยมากมากมากเลย นี่จ้ะกำลังจะปรับปรุง อีกสักพักก็คงจะ โอเค นู่นจ้ะ ใส่บาตร นี่แหละจ้ะผู้คนก็มารอใส่บาตรเยอะแยะเลย สงสัยด้านในไม่ให้ผ่านนะ เป็นสระบัวหนองบัว โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะไปรอใส่บาตรด้านในนะคะ ตรงจุดนู้น ผู้คนมามากนะคะ ผู้คนมาเยอะแยะ วันนี้มารอ ใส่บาตรหรือว่ารอองค์ปู่นะคะวันนี้ นี่ อันนี้คือที่พักหลวงปู่นะคะ ระหว่างรอมาจุดธูป อันนี้ให้เพิ่นก่อนจ้ะ มาบุญเด้อ ลานหลวงปู่เพิ่นจ้ะ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ทางนั้นก็สิไปห้องน้ำจ้ะ ผู้คนกำลังมามากมายนะคะตอนนี้ นั่งรอจ้ะนั่งรอ นั่งรอถ่ายรับพรจ้ะ ผู้คนก็มาหลายหลายนะตอนนี้นะคะ เริ่มทยอยมาแล้วจ้ะ นางรอถ่ารับพรก่อนจ้ะ เดี๋ยวอีกประมาณ สองโมงจ้ะสองโมงเพิ่นก็จังสิออกมา อาจารย์จังสิออกมาจ้ะ รอรับพร มาหลายๆเที่ยวกะพอได้รับพรนำเพิ่นเนาะจ้ะ คนมา จากทั่วสารทิศจ้ะ ถ้ามาตอนสายๆก็จะฮ้อนก็เลยมาแต่เช้าจ้ะ วันนี้มาตั้งแต่ แต่ตีห้าจ้ะ ตีห้าก็แจ้งแล้วเด้จ้ะตีห้าก็สว่างแล้ว ถ้ามาตอนเช้าก็อากาศก็จะดีจ้ะอากาศดีมากๆอยู่ที่ นี่นะคะ อยู่กาฬสินธุ์ไม่ไกลเท่าไหร่จ้ะ ผู้คนก็เริ่มจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ ปู่ออกมาก่อนจ้ะ เพราะว่าข้างในไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ถ่ายวิดีโอละข้างใน ถ่ายอยู่หน้าร้านนี่แหละจ้ะ โอเคจ้าเอาบุญนำกันเด้อ เอาบุญเอาบุญด้วยกันอยู่ที่ ลานปู่ศิลาจ้ะ โอเคจ้าสวัสดีจ้า